หลายคนมองว่าคริปโตเคอเรนซีผันผวนเกินไป เสี่ยงสูงมาก ไม่ควรลงทุน เหมาะแค่เก็งกำไรเท่านั้น การกระจายพอร์ตมาที่คริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะจากพอร์ตลงทุนดั้งเดิม ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิด แต่เชื่อหรือไม่ สถาบันชั้นนำยังยอมรับว่าหากเพิ่มคริปโตเคอเรนซีเข้าไปเพียง 6% จะทำให้พอร์ตการลงทุนมีโอกาสทำกำไรสูงขึ้นจาก 7%เป็น 17%เลย ในขณะเดียวกันความผันผวนกลับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 2.5% เท่านั้น ยิ่ง Bitcoin และ Ethereum Spot ETF ถูกอนุมัติไปแล้ว จะทำให้การเงินแบบดั้งเดิมถูกเปลี่ยนไปตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Guide episode ที่ 2 นะครับ เป็นรายการที่จะทำให้นักลงทุนทุกท่านเข้าใจโลกของการลงทุนคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น ซึ่งจัดโดย Trader KP และ Merkle Capital ครับ อยู่กับผม แน็กวรเมธ จันเสน Investment Consultant จาก Merkle เช่นเดิม ต้องบอกนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีเองเนี่ยถูกสร้างมาเป็นเวลาเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้น ระยะเวลาในการพิสูจน์ตัวตนอาจจะไม่ได้มากเท่ากับสินทรัพย์อื่น ๆ แต่ว่าก็ต้องบอกจริงๆนะครับว่า 15 ปีที่ผ่านมามีการพิสูจน์ตนเองอย่างมากเลย โดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin ซึ่งผมเนี่ยจะมาแนะนำให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคริปโตเคอเรนซีสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกการลงทุนแบบเดิมอย่างไรบ้างนั่นเองครับ เหตุผลแรกเลยนะครับคือการเข้าถึงง่ายมากของคริปโตเคอเรนซีนั่นเองครับแน่นอนหากใครที่ลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนี้อยู่แล้วก็จะรู้นะครับว่าคริปโตเคอเรนซีสามารถซื้อขายผ่าน Exchange ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ โดยเฉพาะอย่างกลุ่มของ Decentralized Exchange ที่สามารถซื้อขายได้แบบ Real Time ตลอดเวลา และไม่จำกัดจำนวนผู้ใช้งานรวมถึงอายุของผู้ใช้งานด้วยนั่นเองครับ เรียกได้ว่าไม่มีการยืนยันตัวตนก่อนทำธุรกรรมแล้วกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานคริปโตเคอเรนซีก็เลยทำให้เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เปิดกว้างสำหรับผู้คนทั่วทั้งโลกใบนี้เลยนั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นประเทศเอลซัลวาดอร์ที่มีปัญหาสกุลเงินเกิดขึ้น ความแข็งค่าของเงินในประเทศเขาเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอลซัลวาดอร์เลยเลือกใช้ Bitcoin เข้ามาเป็นสกุลเงินกลางของประเทศ รวมไปถึงประชาชนของเอลซัลวาดอร์เองเนี่ยได้มีการโอนย้ายถิ่นฐานนะครับเพื่อไปทำงานแล้วก็ส่งเงินกลับประเทศตัวเอง แต่ว่าส่งเงินกลับในที่นี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเลือกใช้ในสกุลเงินของ Bitcoin เท่านั้น เพื่อที่จะทำให้ค่าธรรมเนียมในการโอนต่ำลง รวมไปถึงการแข็งค่าหรือว่าการอ่อนค่าของมูลค่าเงินเนี่ยความผันผวนลดลงด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ อย่างเหตุผลถัดมานะครับก็คือความเป็นเจ้าของในทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นมากนั่นเองนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับต้องบอกว่าในปี 2023 ที่ใกล้จะเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับทำให้แบงก์ของฝั่ง US เองล่มสลายกว่า 5 เจ้าเลยนะครับแล้วก็ทำให้ผู้คนที่มีเงินฝากอยู่ในแบงก์เหล่านั้นเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นในการถอนโอนออกมานะครับเรียกได้ว่าความเป็นเจ้าของสินทรัพย์เหล่านั้นเนี่ยหายไปนั่นเองคริปโตเคอเรนซีก็เลยถูกแก้ขึ้นมา โดยการที่ไม่ว่าคุณเนี่ยจะลงทุนสินทรัพย์ใดก็ตาม สามารถเก็บไว้ใน Cold Wallet ซึ่งเป็นเจ้าของด้วยตนเองแต่เพียงผู้เดียวได้นั่นเองครับเหตุผลที่3นะครับก็คือเทคโนโลยี DeFi หรือว่าการกระจายเงินแบบไร้ศูนย์กลางนั่นเองครับก็ต้องบอกนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีการรับจ่ายเงินผ่านธนาคารที่เป็นตัวกลางถูกไหมฮะ แต่ว่าในระบบของบล็อกเชนเองเนี่ยเรียกว่าเป็นการกระจายศูนย์ หรือว่าเป็นการรับโอนผ่านกันโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางนั่นเองครับทำให้ปัจจัยนี้นะครับตัดปัญหาระหว่างตัวกลางออกจากกันได้ ยกตัวอย่างอย่างประเทศไทยเราใกล้ตัวเนี่ยครับช่วงเที่ยงคืนธนาคารบางแห่งเนี่ยไม่สามารถโอนเงินได้ถูกไหมฮะแต่ว่าระบบบล็อกเชนเองเนี่ยสามารถทำธุรกรรมโดยที่ตัดปัญหาตรงนี้ออกไปได้นั่นเองและสุดท้ายนะครับเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ระบบการเงินแบบเดิมจะถูกเปลี่ยนนั่นก็คือ tokenization นั่นเองครับถ้าให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยเนี่ยก็เหมือนกับการแบ่งสัดส่วนของทรัพย์สินนั่นเองครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณเนี่ยมีที่ดิน 100 ไร่ แต่ว่ามูลค่าการเช่าหรือการขายสูงมากเกินไปเนี่ยก็สามารถแบ่งออกเป็น 100 ส่วนได้นะครับแล้วก็ tokenization ออกมาเพื่อขายหรือว่าเช่าเพียงแค่ 1 ไร่เท่านั้นนะครับก็จะทำให้รายย่อยเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เป็นผลดีนะครับต่อทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็ต่อทั้งรายย่อยด้วยนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องผ่านตัวกลางเช่นเดียวกันนะครับณปัจจุบันเองเนี่ย tokenization เป็นเทรนด์อีกหนึ่งเทรนด์ที่เติบโตมากในช่วงปี 2024 เลยครับนอกจากปัจจัยที่จะเปลี่ยนแปลงโลกการเงินแล้วเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าสถิติที่ผ่านมาคริปโตเคอเรนซีเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ช่วยทำให้พอร์ตการลงทุนของนักลงทุนเติบโตนั่นเองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจาก research ของสถาบันชื่อดังอย่าง FanX นะครับที่ได้มีการออกมายอมรับนะครับว่าตั้งแต่ปี 2015 มาจนถึงปี 2024 เองนะครับจากข้อมูลที่ผมขึ้นให้ข้างต้นเนี่ยจะพบเลยนะครับว่าหากคุณเนี่ยเพิ่มสินทรัพย์อย่างคริปโตเคอเรนซีลงไปในพอร์ตการลงทุนดั้งเดิมก็คือ 60% อยู่ในกลุ่มหุ้น 40% อยู่ในตราสารหนี้นะครับ โดยหากไม่มีคริปโตเคอเรนซีในพอร์ตนะครับ ผลตอบแทนจะเกิดขึ้นอยู่เฉลี่ยประมาณ 7%นะครับ แต่ว่าหากมีคริปโตเคอเรนซีแบ่งขึ้นกัน Ethereum กับ Bitcoin นะครับ เข้าไป 6.7%จากทั้งหมดเลยเนี่ย ผลตอบแทนที่จะได้รับต่อปีตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2024 เลยเนี่ย เพิ่มขึ้นจาก 7%ต่อปีเป็น 17%ต่อปีเลยครับ โดยที่ความผันผวนเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 2.5%เท่านั้น และเมื่อพิจารณาถึงความเสี่ยงนะครับในส่วนของ maximum drawdown หรือว่าความเสี่ยงสูงสุดที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ กลับพบว่าความเสี่ยงสูงสุดที่จะเกิดขึ้นของพอร์ตเองเนี่ยครับปรับตัวจาก 21.5%ขึ้นมาเพียงแค่ 23.6%เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ เมื่อเปรียบเทียบกับโอกาสทำกำไรที่เพิ่มขึ้นในระยะเวลา 9 ปีนั่นเอง เพราะฉะนั้นคริปโตเคอเรนซีจึงถูกนับว่าเป็น 1 ทรัพย์สิน หรือว่า 1 สินทรัพย์ที่จะนำมาพิจารณาถึงโอกาสการลงทุนในอนาคตนั่นเองครับ และก็เป็นผลให้ทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย approve ในส่วนของ Bitcoin Spot ETF แล้วก็ Ethereum Spot ETF นั่นเอง ซึ่งการอนุมัติ Bitcoin และ Ethereum Spot ETF จะส่งผลต่อภาพรวมการลงทุนในอนาคตอย่างไร โดยเฉพาะในกลุ่มของ DigitalAsset วันนี้ไปวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ เมื่อย้อนไปในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ Bitcoin Spot ETF ถูก approve ไปแล้ว 6 เดือนที่ผ่านมามีเม็ดเงินไหลเข้าเป็นจำนวนมากเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของ Bitcoin เลย โดยมีเงินไหลเข้ามาทั้งหมด 17 billion ดอลลาร์สหรัฐเลย ซึ่งถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากๆนะครับ และก็ทำลายสถิติ ETF ที่ถูกขายมากที่สุดใน 1 วันที่ 4 billion ซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่า Bitcoin จริงๆเนี่ยมีความต้องการสูงไม่แพ้กันในกลุ่มของนักลงทุนสถาบันนั่นเอง แล้วด้วยเหตุผลข้างต้นที่ผมบอกมานะครับก็ทำให้ราคาของ Bitcoin เองเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นจากบริเวณ 40,000 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC ไปทำจุดสูงสุดใหม่อยู่บริเวณ 73,000 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC ได้นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับจาก Research ของ Bitwise Exchange ชื่อดังของโลกเนี่ยก็ได้มีการออกมายอมรับนะครับออกมาประกาศว่าจริงๆแล้วนะครับในกลุ่มของ DigitalAsset โดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ย ยังมีนักลงทุนในกลุ่มสถาบันอีกจำนวนมากที่เตรียมเข้าสู่ตลาด แล้วก็ยังไม่มีบริษัทใหญ่ๆเข้ามามากเท่าไหร่นักนะครับซึ่งส่งผลให้เห็นได้นะครับว่าโอกาสในอนาคต ถ้าหากว่าบริษัทชั้นนำรายใหญ่มีการซื้อในส่วนของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum Spot ETF เข้าไปเป็นทรัพย์สินของตนเอง หรือว่าเป็น reserve ของบริษัทเนี่ยก็จะทำให้ราคาหรือว่าโอกาสของสินทรัพย์ประเภทนี้เนี่ยเติบโตขึ้นได้อีกในอนาคตครับและเมื่อเปรียบเทียบกับสินทรัพย์อื่นอย่างทองคำนะครับหลาย ๆ ท่านจะบอกว่า Bitcoin จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็น Gold Digital ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปดูในส่วนของ Gold ETF ที่มีการนำทองคำจริง ๆ เข้ามาเป็นทรัพย์สินหลังบ้านกันครับ จะพบนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะวันนี้ Gold ETF มีมูลค่ารวมสูงสุดอยู่ที่ 91 billion ดอลลาร์ครับ ซึ่งยังมากกว่า Bitcoin นะวันนี้อยู่ประมาณ 5-6 เท่าเลย และแน่นอนเมื่อพิจารณาถึงทองคำหลังจากที่มีการ approve ตัวของ Gold ETF ใหม่ ๆ แล้วเนี่ยจะพบว่าทองคำนะครับมีมูลค่าเพิ่มขึ้นสูงสุดติดต่อกันเป็นเวลา 8 ปี แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกปีด้วย ให้เข้าใจง่ายๆ ก็หมายความว่าปีที่ 3 มากกว่าปีที่ 2 และก็มากกว่าปีที่ 1 นั่นเองครับ และถ้าหากมองในมุมเดียวกัน Bitcoin ก็ยังมีโอกาสเติบโตขึ้น ทั้งในระยะกลางและก็ระยะยาวไปอีกจำนวนมากนั่นเองครับ สรุปเลยนะครับ เทคโนโลยีของคริปโตเคอเรนซีเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เปลี่ยนถ่ายช่วงการลงทุนของการลงทุนดั้งเดิม มาจนถึงการลงทุนแบบยุคใหม่ได้ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ approve ในส่วนของ Bitcoin Spot ETF Ethereum Spot ETF ทำให้นักลงทุนกลุ่ม traditional เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น การให้ความรู้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมถึงการไร้ข้อจำกัดในการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตาม อายุเท่าไหร่ก็ตาม และมากไปกว่านั้นการ tokenization ที่ทำให้นักลงทุนทั้งรายใหญ่รายย่อยสามารถหาผลตอบแทนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในโลกของคริปโตเคอเรนซีเท่านั้น หากนักลงทุนท่านใดอยากศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดกระดิ่งติดตามในส่วนของ playlist นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมหวังว่า episode นี้เนี่ยจะให้ความรู้ผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ว่าความเสี่ยงสามารถลดได้ด้วยความรู้ วันนี้ผมแน็กวรเมธ จันเสนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ